ตัวนี้ครับราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท ผมรับประกันได้เลยนะ ผมใส่มา สองถึงสาม ครั้งแล้ว เอ๊ะ อยากได้ตัวที่ใส่ออกกำลังกาย ได้เลยครับคุณพี่ นี่ตัวนี้เลย แต่ผมบอกก่อนนะ ตัวนี้ราคาจะค่อนข้างสูงหน่อยนะครับ ราคา สามพันห้าร้อย บาท เพราะอะไร เพราะตัวนี้ผมใส่ไปวิ่งแล้วใส่ไปเตะบอลกับเพื่อนด้วย รับรอง กลิ่นเนี่ยยังคงอยู่แน่นอนครับ
นี่คุณยังไม่เลิกขายของอะไรแบบนี้อีกเหรอ
เฮ้ยคุณ ผมไลฟ์สดอยู่นะ
คุณคิดว่าฉันจะรู้สึกยังไงอะกับการที่คุณขายของแบบเนี้ย
คุณมันหัวโบราณไม่เข้าเรื่องอ่ะ ไม่ยอมเปิดใจรับอะไรใหม่ๆบ้างเหรอ นี่มันคือการขายมิติใหม่ไงคุณ
อ๋อ มิติใหม่เหรอ แม่ แม่ แม่ลงมาหาหน่อยแม่
โอ้ย มีอะไรเหรอลูก
ออยดิแม่ เขามาชวนผมทะเลาะเรื่องขายกางเกงอย่างเงี้ยเนี่ย
โถแม่ก็คิดว่าเรื่องอะไร ออยแกยังไม่เปิดใจอีกเหรอลูก
เห็นไหม แม่เธอเป็นแม่แท้ๆยังเข้าใจเลย
เอางี้ ฉันว่าแกไปทบทวนเรื่องนี้ให้ดีก่อน ตอนนี้เป็นเวลาขายของของเน็ตเขา ให้เน็ตเขาไลฟ์สดให้เสร็จก่อน แล้วค่อยมาเคลียร์กัน
ขอบคุณมากนะครับแม่ แม่เนี่ยสมกับเป็นผู้ใหญ่จริงๆเลย
จ้า แล้วรีบมาเคลียร์ล่ะ เดี๋ยวเรื่องมันจะใหญ่
ขอโทษที่ทำให้ทุกคนคอยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดตัวเด็ดเลย ตัวนี้เลยครับ ผมเพิ่งใส่ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือตอนเที่ยง รับรองดี
มีแม่หรือมีลูกเนี่ย ห้องตัวเองแท้ๆไม่รู้จักเก็บ
มาเลยครับ
นี่เน็ตคุณขายของพวกนี้ฉันยังพอทนได้นะ แต่คุณช่วยเก็บสินค้าเน่าๆของคุณน่ะให้เป็นที่เป็นทางหน่อยได้ปะ
อะไรของเธออีกเนี่ย นี่เธอไปเอาตัวนี้มาจากไหนอะ
นี่ทั้งสองคนอะโวยวายอะไรกันอีก
แม่ก็ดูเน็ตมันดิ มันเอาสินค้าเน่าๆไปไว้ในห้องแม่เต็มไปหมดเลยอะ
เดี๋ยวนะ กางเกงพวกเนี้ยมันหายมาตั้งหลายวันแล้ว ผมหาตั้งนานเพราะมีลูกค้าสั่ง แล้วมันไปอยู่ในห้องแม่ได้ไงอะ
คุณอย่าทำมาเป็นไขสือหน่อยเลย คุณไม่เคยยอมรับผิดอะไรสักอย่างอะเราเลิกกันไหมล่ะ
ใจเย็นๆก่อนออยค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็ได้นะ
เดี๋ยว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  นี่อย่าบอกนะ ว่าแม่ขโมยบ็อกเซอร์ผมอะ
เน็ตไปไหนอะ
เน็ตเน็ตรอด้วยเน็ต
เน็ตแกทำอะไรอะ
นี่ไงเป็นแม่จริงด้วยที่ขโมยกางเกงผมอะ
นี่มันอะไรกันอะแม่
ก็แกขายแพงขนาดนั้นน่ะใครก็จะมีเงินไปซื้อแกทุกตัวล่ะและอีกอย่างนะบางทีฉันเห็นแกใส่แค่ครั้งเดียวอ่ะแกบอกลูกค้าว่าแกใส่ไปวิ่งฉันซื้อแกมาทีไรนะไม่เห็นมีกลิ่นอย่างที่แกบอกซักตัว
โหผมว่าแล้วแม่มันให้คนฉวยโอกาสผมเป็นลูกเขยแม่นะเนี่ยแม่ยังกล้าขโมยของผมอีกเหรอ
นี่แกถ้าฉันบอกว่ามันแพงไปอ่ะแกจะลดให้ฉันเหรอแกก็ไม่ลดให้ฉันอยู่ดีแหละไอ้พวกขาขี้เหนียว
โอ๊ยหยุดกันทั้งคู่นั่นแหละ โรคจิตวิปริตสัมสอนกันทั้งคู่ ชีวิตฉันแม่งมีแต่อะไรมันๆทั้งนั้นเลยอะผัวก็ขายบ็อกเซอร์ที่เคยใช้แล้ว ส่วนแม่แท้ๆก็ขโมยกางเกงผัวฉันไปดมโอ๊ยโรคจิตวิปริตกันทั้งบ้าน เชิญพวกแกสองคนอยู่ดมกันไปเลยค่ะ อีสกปรก
ผมใช้โอกาสแม่นะคืนของผมมาให้หมดเลย
ใครเขาจะคืนแกแกยังโกงลูกค้าอยู่เลย
งั้นเดี๋ยวผมเอาตัวที่ผมใส่นอนมาให้คราวนี้อับชื้นแบบข้ามคืนเลย
นี่แกสัญญาแล้วนะ
นี่นะตัวเอาตัวนี้เลยไหมแม่
เอาตัวนี้เลยเอาตัวนี้เลยสดๆเลย